อาย Ford Review Channel สวัสดีค่ะ รีวิวคลิปนี้ XLT แต่ง wide body นะคะ เรามาดูชุดแต่งนะคะ กระจังหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทรงสไปเดอร์ค่ะ สกู๊ป two-tone นะคะสองสีดำเงาตัดด้าน แล้วก็เป็นรูปม้าแบบนี้เลย ในส่วนของคันนี้นะคะ เรายก สอง นิ้วหน้าหลังค่ะ ใส่ก้อนยกและใส่กันโคลงนะคะ กันชนทรงสไปเดอร์นะคะ ตัว C แบบนี้สะท้อนแสงตอนกลางคืนนะคะ เห็นชัดมาก ไฟมัสแตงนะคะ สาม สเต็ป ไฟเลี้ยววิ่ง ไฟวงแหวนทรงกลม และไฟ red eye ค่ะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แม็กลายก้าน ในส่วนของท้ายรถนะคะ ครอบฝาท้ายดำเงาตัดกับดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ สไตล์เมกา แอล อี ดี ตัว C แบบนี้เลย ชุดแต่ง wide body นะคะ เพิ่มแก้มข้างซ้ายขวาค่ะ คิ้วล้อสีดำด้านแบบเรียบนะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ แต่งหล่อแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามโปรโมชั่นกับอายได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่อายแปะไว้ให้นะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกับอายคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ